สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ วันนี้นะคะพายมีไวยากรณ์อืโรโลมาสอนกันนะคะ เป็นไวยากรณ์ที่เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้หลายอย่างหลายบริบทมากๆเลยนะคะ จนทำให้บางคนเนี่ยที่เพิ่งเรียนแล้ว เอ๊ะมันใช้ยังไงนะ หรือว่าเคยเห็นมันแต่ว่าไม่รู้เลยว่าเขาใส่กันทำไมนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนกันนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ เรามาสะกดคำกันก่อนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเรียนนะคะ ตรงนี้เริ่มมาจากอืโรเลยนะคะ ตัวยึงของเราตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ไม่มีเสียงนะคะ ถือว่าเป็นตัวฟรี ให้เราเนี่ยนะคะ สะกดมันนะคะ จากสระ อันนี้คือสระอือนะคะ ฉะนั้นเราอ่านว่าอือไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้คือตัวลีอึนนะคะ ลีอึนออกเป็นเสียงรอนะคะ จะเป็นรอเรือหรือว่ารอลิงก็ได้นะคะ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยไม่มีเสียงรอแบบนี้แบบบ้านเรานะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือสระโอนะคะ ฉะนั้นทำให้ตรงข้างแรกตรงนี้นะ อ่านว่าอือโรนั่นเองนะคะ อือโร ต่อไปนะคะ ตัวหลังเราก็คุ้นแล้วใช่ไหมคะ ตัวลีอึนก็คือตัวรอของเราใช่ไหม แล้วก็อันนี้สระโอนะคะ ก็เลยอ่านว่าโลนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอือโรกับโลนะคะทุกคน คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น pattern การใช้นะคะ ก็จะเป็นคำนาม จะเป็นคำนามนะคะทุกคน แล้วก็เราเนี่ยเลือกใส่นะคะว่าเราเนี่ยจะใส่อือโรหรือว่าใส่โลนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าเราต้องใช้มันยังไงเนี่ย มาดูความหมายก่อนนะคะ อือโรหรือโลนะคะ มีความหมายว่าโดย มีความหมายว่าด้วยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะใช้ในกรณีที่เราแสดงวิธีการนะคะ หรือว่าพูดถึงเครื่องมือนะคะ ของการทำงานใดงานหนึ่ง ของการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ บอกว่าเราทำสิ่งนั้นด้วยอะไร เราทำสิ่งนั้นโดยอะไรนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูวิธีการใช้กัน คำนามข้างหน้านะคะ ก็คือคำนามพวกนี้มันจะเป็นพวกเครื่องมือหรือว่าเป็นวิธีการเนาะ เป็นวิธีการนะคะ หรือว่าเป็นพวกเครื่องมือนั่นเอง และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูนะคะว่าถ้าคำนามตรงนั้นเนี่ยไปโฟกัสที่พยางค์สุดท้ายนะคะ ถ้ามันไม่มีตัวสะกด ตรงนี้นะ ถ้ามันไม่มีตัวสะกดนะคะ หรือว่ามีตัวสะกดเป็นตัวลีอึนเนี่ยนะคะ ให้เราใช้โลได้เลยนะคะ พายกตัวอย่างเพิ่มเข้ามานะคะว่า นามูตรงนี้เราดูพยางค์สุดท้ายคือคำว่ามูนะคะ มันไม่มีตัวสะกดใช่ไหม พายก็เลยใช้คำว่าโลนะคะ ก็จะเป็นนามูโรมันดือรอโย มันดือรอโยตรงนี้นะคะ มาจากรากกริยามันดึนดานะคะ มีความหมายว่าทำนั่นเองนะคะ ประโยคนี้เขาก็จะแปลว่าทำโดยต้นไม้นะคะ คือทำมันมาจากต้นไม้อะอย่างเช่นเก้าอี้ตัวเนี้ยเราทำมันมาจากต้นไม้นะ ก็เป็นนามูโรมันดือรอยโอแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะชอนวานะคะ ชอนวาแปลว่าโทรศัพท์ หมายถึงพวกการโทรศัพท์นะคะ ตรงนี้เรามองพยางค์สุดท้ายเนี่ยนะคะ ไม่มีตัวสะกดใช่ไหม เราเลยใส่โลเข้าไปนะคะ เป็นชอนวาโรยอนลักเคล ยอนลักเคลนะคะ ตรงนี้มาจากยอนลักคาดานะคะ ที่มีความหมายว่า ติดต่อนั่นเองนะคะ มีความหมายว่าติดต่อเนาะ ประโยคนี้นะคะ 전화로 연락해요นะคะ จะมีความหมายว่าติดต่อโดยโทรศัพท์ ติดต่อโดยช่องทางโทรศัพท์นั่นเองนะคะ เห็นไหมใช้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันถ้าไอ้คำนามที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ที่เป็นวิธีการหรือว่าเป็นพวกเครื่องมือในการทำสิ่งใดสิ่งนั้นนะ ถ้ามันมีตัวสะกดนะคะทุกคน ถ้ามันมีตัวสะกดพยางค์สุดท้ายเนี่ย มันมีตัวสะกดนะคะ เราจะใช้ 으로นะคะทุกคน อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าซนนะคะ เรามองซนตรงนี้ มันมีตัวสะกดใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราใช้อะไรดี เราใช้ 으로เนาะ เราใช้ 으로นะคะ เราใช้ 으로ก็จะได้เป็น 손으로 มีการเชื่อมเสียงนะ 손으로 써요นะคะ 써요ตรงนี้นะคะ มาจากรากกริยา 쓰다นะคะ มีความหมายว่าเขียนนะในที่นี้ บอกว่า 손으로 써요นะคะ ก็คือเขียนโดยมือนั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ 아이스크림은 숟가락 ตรงนี้เราดูที่พยางค์สุดท้ายหลักตรงนี้นะคะ มันมีตัวสะกดเห็นไหม ฉะนั้นถ้ามีตัวสะกดนะคะ เราใส่ 으로นั่นเองค่ะ 숟가락으로 떠먹었어요นะคะ เราลองแปลกันนะคะ ไอศครีมนะคะ ก็คือไอศครีมนั่นเองค่ะ ไอศครีม 숟가락ตรงนี้นะคะ แปลว่าช้อน 으로ตรงนี้มีความหมายว่าโดย หรือว่ามีความหมายว่าด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็떠먹었어요นะคะ แปลว่าตักกิน ตักขึ้นมากิน ตักกินนั่นเองนะคะ ประโยคนี้นะคะ ไม่มีประธาน เราแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าได้เลยนะคะว่าตักนะคะ ตักไอติมกินเนี่ย โดยช้อนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเขาเป็นการบอกวิธีการนะคะ ว่าเขากินโดยอะไร กินโดยช้อนนั่นเองนะคะ แบบนี้นะ โอเค ตรงนี้น่าจะงงน้อยลงนะคะ สรุปง่ายๆว่า 으로หรือโดเนี่ยนะคะ มีความหมายว่าโดย มีความหมายว่าด้วย เราใช้ในการแสดงวิธีการหรือว่าเครื่องมือของการกระทำนั้นๆในประโยคนะคะ ไปโฟกัสที่คำนามที่มันเป็นวิธีการทำหรือว่าพวกเครื่องมือที่เราใช้ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดูที่พยางค์สุดท้ายของคำนาม ถ้าไม่มีตัวสะกดหรือมีตัวสะกดเป็นตัวอื่นให้เราใช้โลนะคะ แต่ว่าถ้ามีตัวสะกดเนี่ยให้เราใช้ 으로ตามนี้นะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ ตัวอย่างที่1 บอกว่า 저는 한국어 책으로 공부해요. 저는ตรงนี้นะคะ มีความหมายว่าฉัน 한국어 책นะคะ คือหนังสือภาษาเกาหลีค่ะ หนังสือภาษาเกาหลีนะ แล้วก็ 으로ตรงนี้นะคะ มีความหมายว่าโดย มีความหมายว่าด้วยนะคะ แล้วก็ 공부해요เนี่ยมีความหมายว่า เรียนนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า저는 한국어 책으로 공부해요นะคะ ประโยคนี้ก็แปลได้ว่าฉันเรียนโดยหนังสือเกาหลี หรือว่าฉันเรียนด้วยหนังสือภาษาเกาหลีนะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่2อ่านว่า저는 유튜브로 공부해요โอเค 저는 유튜브로 공부해요ลองแปลกันนะคะ 저는ตรงนี้นะคะ มีความหมายว่าฉันเป็นประธานเนาะ YouTube นี่ก็คือ YouTube นั่นเองนะคะ YouTube ที่เรากำลังเรียนกันอยู่ตอนนี้ 로 ตรงนี้นะคะ แปลว่าด้วย แปลว่าโดยเนาะ แล้วก็공부해요นะคะ ตรงนี้แปลว่าเรียนนั่นเอง ประโยคนี้แปลได้ว่าฉันเนี่ยนะ เรียนโดย YouTube นั่นเองนะคะ เขาบอกเครื่องมือที่เราใช้ในการเรียน บอกวิธีที่เราใช้ในการเรียนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อันที่3 노트북으로 음악을 들어요 노트북으로 음악을 들어요นะคะ 들어요โน้ตบุ๊ก อันนี้คือโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะ ก็คือแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ที่เราใช้นั่นเอง โดโลอืโรตรงนี้นะคะ แปลว่าโดย แปลว่าด้วยนะคะ แล้วก็음악ตรงนี้มีความหมายว่าเพลงนะคะ แล้วก็들어요ตรงนี้มาจาก듣다นะคะ ที่มีความหมายว่าฟังเนาะ ตรงนี้เรามองเห็นว่า book นะคะ โน้ตบุ๊กตรงนี้มันมีตัวสะกดก็เลยใช้อืโรนั่นเองนะคะ ก็จะแปลได้ว่าฟังเพลงด้วยโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าฟังเพลงโดยโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พายก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะคะ จะเข้าใจอืโรแล้วก็โลมากขึ้นนะคะ ก็ใช้ในการบอกวิธีการใช้บอกเครื่องมือการใช้นั่นเองนะคะ ถ้างั้นก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์นะคะ หรือว่าสนใจสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีที่มีคลิปสอนนะคะ ประกอบให้ด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อนะคะทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปสอนนะคะ ครั้งหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ